ปิดท้ายวันนี้นะคะด้วยเรื่องราวของโครงการ To be Number One ระดับจังหวัดค่ะซึ่งจังหวัดก็มีการจัดประกวดผลการดำเนินงาน To be Number One ระดับจังหวัดค่ะ ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสระแก้วนะคะนายธีรชัยลิ้มประสิทธิ์ศักดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วได้เปิดกิจกรรมการประกวดผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One ระดับจังหวัดเพื่อสร้างกระแสเป็นหนึ่งไม่พึ่งยาเสพติดในกลุ่มเยาวชนค่ะประชาสัมพันธ์กิจกรรมโดยผ่านสื่อ Facebook นะคะ We are to be number one สระแก้วเพื่อติดตามประเมินผลการดำเนินงานชมรมให้เป็นไปตามหลักการ To be number one โดยเยาวชนเพื่อเยาวชนที่เน้นความเข้มแข็งยั่งยืนรวมทั้งคัดเลือกอำเภอ To be number one ชมรมประเภทชุมชนและสถานศึกษาเพื่อเป็นตัวแทนของจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมประกวดกิจกรรมในโครงการ To be number one ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกกันต่อไปค่ะซึ่งสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเป็นการนำเสนอผลการดำเนินงานของอำเภอ To be number one แล้วก็การนำเสนอผลการดำเนินงานชมรมประเภทชุมชนสถานศึกษามัธยมศึกษาและอาชีวศึกษาอุดมศึกษาโดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนหนึ่งร้อยคนค่ะประกอบไปด้วยคณะกรรมการโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one คณะกรรมการตัดสินการประกวดคณะทำงานแล้วก็สมาชิกชมรมที่สมัครเข้าร่วมการประกวดรวมถึงเยาวชนที่สนใจการประกวดค่ะ